ปวดท้องมิน
ครับผมนะอ่ามาตรงนี้มาเจอชนเผ่าที่ออกจะแปลกๆที่หนึ่งนะจะไม่ค่อยได้เห็นแถวบ้านเรานะครับอ่ามาเห็นแถวบ้านเราแน่นอน ตรงนี้นะมาจากทางภาคใต้นะผมทางภาคใต้ ก็
ดองเหล้า
อ่าเรียกว่าน่าจะเป็นชนเผ่า
ดองเหล้าได้
อ่าพื้นเมืองมานินะเขาเรียกตัวเองว่าว่ามานินะครับผมอ่าเคยเห็นแต่ในทีวีอ่าดูการแต่งตัวของเขา
นี้ปลาไหลเผือกเป็นยาสมุนไพร
ตอนนี้เป็นบูธเป็นโซนของเขาที่อ่านำเอาชนเผ่ากลุ่มนี้มาอ่าร่วมออกงานด้วยนะ มาจัดเทศกาลด้วยอ่าล่าจะมาจากภาคใต้
ภาษาเหนือเขาเรียกว่า
เดี๋ยวจะลองสอบถามนะผมไหนๆก็ไหนๆนะ
ใน Google มันมีตอนนี้สหรัฐก็จดทะเบียนขึ้นเป็นของเขานะครับเป็นยาสมุนไพรไทย
ตรงนี้เขาจะพูดภาษาใต้นะผม น่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็นล่ามเป็นไกด์นะ
สองสองสองครั้งแล้วมาอันชาติพันธุ์สองครั้งแล้ว
อืม อ่ะขอขออนุญาตถามอ่ะตัวนี้มาจากไหนนี่จากจังหวัดอะไรนี่
ต่อศูนย์แปดสี่
จากจังหวัดอะไร จาก
ปัตตลุงครับ
ปัตตาลุง
ปัตตลุง
ปัตตาลุงอันนี้เป็นเผ่าเผ่าเผ่าอะไร
ของพี่น้องชาวมานิ
มานี่เหรอ
ศูนย์แปดสี่แปดหกสอง
ครับผมเอ่อจากจังหวัดพัทลุงเขาเอ่อชื่อว่าชนเผ่ามานี่นะครับผม
เบอร์นี้ก็ได้
แล้วก็อาจจะมีคล้ายๆอย่างหัวหน้า
ผู้ช่วยนรงค์
อ่าหัวหน้า
อันนี้เป็นชนเผ่าพี่น้องจามานิ
มานี่เหรอ
ที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัด
อ๋อเออ
เขาใช้วิถีชีวิตอยู่ใน
ชาวเลเปล่าในป่าเหรอครับผม
ในเทือกเขาบรรทัดจังหวัดพัทลุง
เดี๋ยวดูดู อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายอ่าตอนนี้เป็นยาสมุนไพรเขาใช้เหรอ
นี่ยาสมุนไพรผู้หญิงที่เป็นเมนใครปวดท้องเมนเราสามารถเราเจกได้
ผมได้ อ่า ครับผม
เอ่อผู้หญิงที่เป็น
นี่ภาษาแหล่งใต้
ท้องเมนปวดท้อง
นะอ๋อ
เรากิน
เราเรียกว่าเผ่ามานี่นะครับผมอ่าตรงนี้นะฮะ
จะไม่ต้อง
อ่า เดี๋ยวสอบถามหน่อยเขาเขาเขาพูดภาษาเหมันเราเปล่าภาษาเฉพาะถิ่น
ภาษามณิมี
มานี่เหรอ
ภาษาชนเผ่า
เดี๋ยว ขออนุญาตนับหนึ่งถึงสิบได้เปล่าหนึ่งถึงสิบเขาว่าไง
ภาษานับ นับที่ต้องนำหนึ่งถึงสิบภาษา
บอก นับหนึ่งถึงสิบ
ย กนับ
ไหนๆก็ไหนๆลองสอบถามนะ
ยกนับ หนึ่งถึงสิบภาษามณิ โอ้กันได้ ยกนับที่
ลอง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 แรงนะหนึ่งถึงสิบ
นับที่ เดี๋ยวไอ้ต้มนับดีกว่า
เอาลองนับดูนะภาษาหนึ่งถึงสิบเอา
ภาษามณิ
ครับผมไหนๆก็ไหนๆนะหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งถึงสิบ
ภาษาเราท้องถิ่นของเรา
เอาว่า
แต่ว่าหนึ่ง
เอาว่าเอามาแล้วอะไรกันนึกกันไหน
ใน
อ่า
ไหน
ใน
อ่าถึงสิบอ่ะ
กะว่ำกะว่ำกะม่ำท้องเลยกะม่ำ
ลองกัน
สองคำว่าอ่าสาม
กะแล้ว
สี่
จะ
สี่
อีกเอาว่าแล้ว
ห้า
อากับคนก็เอาว่าเลยมันเลย
หก
มันไม่ถึงเจ็บเลย
โอ้เก็บมา
แบม เดี๋ยวมันแบมกับแบมแล้ว
เก็บมา
อ่ะ อ่ะขอทำกันอ่ะกินข้าวมาเลยกินข้าวกินข้าวกินน้ำมาเลย
เอาเลยสิ
พวงกุญแจ
กินน้ำ
ย่อมาจากภาษาลาว
อากูปะติว
อ๋อครับผมภาษาแล้วอ่าคำทักทายอ่าอ่าสวัสดีครับนี่ว่าไงว่าอะไร
ทำได้
ของที่ระลึกพวงกุญแจ
ทำได้ทำได้
เออครับผมน่าเป็นภาษาท้องถิ่นเป็นบ้านของชนเผ่านะชื่อว่าเผ่ามานี่ผมก็อ่ามาดูถึงที่นะแล้วก็มาสอบถามวิถีชีวิตของเขาอ่าอ่าชีวิตของเขานะครับผม
จำลองก่อน
ไหนพี่น้อง
นี่
เฮ้ย
อืม
อันนี้เครื่องดนตรี
แล้วก็อ่าเขาจะมีหัวหน้านะแหล่งใต้ อันนี้เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรแก้ววะเป็น
อันนี้เป็นแก้วยาสมุนไพรอันนี้ของพี่น้องชาวบ้านบีเลขเปลี่ยนวัฒนธรรมมัน
อาสมุนไพรยาดอง เอ่อ อ่าโอเคโอเคโอเคไปได้ไปได้ไปได้อันนี้เป็นยาต้มสมุนไพรเนาะ
อันนี้ดองกับเหล้าอันนี้ต้มกับน้ำร้อน ต้มกับน้ำร้อนได้ดองกับเหล้าได้
อ่าเป็นยาต้มยาตั้งสมุนไพรนะ
อันนี้เขาขายเหรอ
อันนี้เผ่ามานี่นะผมบรรดาเห็นเขา
พี่น้องชาวบ้านบีเอามาฝากให้กินกับ
มาถึงแบบมาแบบใกล้ชิดนะ
ยาเขา ยาสมุนไพร
เดี๋ยวไปต่อครับผมขอบคุณครับผม
ของพี่น้องชาวบ้านบี